คอลัมน์คิดเขียนคุยโดยรุ่งเรืองปรีชากุล วันจันทร์ที่ 19 สิงหาคม 2567 คุณหนูอุ๊งอิ๊งมีวันนี้เพราะพ่อให้ เมื่อวานวันที่ 18 สิงหาคมในทางโหราศาสตร์ ถือว่าเป็นวันดิถีมหาสิทธิโชค ตรงกับวันขึ้น 14 ค่ำเดือน 9 ปีมะโรง เป็นวันที่ให้ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ ซึ่งเหมาะแก่การมงคลของครอบครัวตระกูลชินวัตร อย่างน้อยประการหนึ่งที่เห็นว่าวันดิถีมหาสิทธิโชค ให้ความสำคัญอันยิ่งใหญ่แก่ครอบครัวตระกูลชินวัตรก็คือ เป็นวันที่นายทักษิณชินวัตรผู้เป็นหัวหน้าครอบครัว ซึ่งเป็นนักโทษ 1 ใน 31,000 คนที่ได้รับการพระราชทานอภัยโทษ ในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 แต่ยังมีคดีความผิดมาตรา 112 ที่ศาลอาญานัดตรวจพยานหลักฐานในวันที่ 19 สิงหาคม คือวันนี้ติดตัวอยู่ ทั้งนี้นับจากวันที่ 18 สิงหาคมเมื่อวานนี้เป็นต้นมา ทักษิณชินวัตรก็ได้กลับมาเป็นผู้บริสุทธิ์ เปลี่ยนสถานภาพจากนักโทษเด็ดขาดชาย ที่ได้รับการพักโทษในคดีทุจริตประพฤติมิชอบ ขณะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี 3 คดี โดยที่ไม่เคยติดคุกแม้แต่วันเดียว หลังจากหลบหนีไป 15 ปี และยอมกลับมารับโทษเมื่อวันที่ 22 สิงหาคมปีที่แล้ว มาเป็นนายทักษิณเหมือนประชาชนที่เป็นสุจริตชนทั่วไป และเป็นนายทักษิณที่มีบุตรสาวเป็นนายกรัฐมนตรี อีกทั้งยังเป็นคุณปู่คุณตาของหลาน 7 คน ซึ่งบุตรและธิดาของบุตรชายและบุตรสาว คือพานทองแท้ พินทองทา และแพทองธารชินวัตร อีกประการหนึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของครอบครัวตระกูลชินวัตร นั่นก็คือนางสาวแพทองธารชินวัตรวัย 37 ปี ซึ่งปัจจุบันสถานภาพไม่โสด โดยเป็นภรรยาของนายปิฎกสุขสวัสดิ์และมีบุตรชายบุตรสาวด้วยกันรวม2คน ได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 ของประเทศไทย ตั้งแต่วันที่ 18 สิงหาคมเป็นต้นไป อันเป็นผลมาจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรลงมติเห็นชอบเมื่อวันที่ 16 สิงหาคม 2567 ด้วยคะแนนเสียง 319 ต่อ 145 เสียง โดยมีผู้งดออกเสียง 27 เสียง นางสาวแพทองธารชินวัตรเป็นผู้ที่สืบสายเลือดและมี DNA เดียวกับนายทักษิณชินวัตรโดยตรง ในฐานะบุตรสาว นับเป็นทายาทรุ่นที่ 3 ของตระกูลชินวัตรที่ได้นั่งตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อจากนายทักษิณและนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ซึ่งสืบสาแหรกมาจากนายเลิศและนางยินดีชินวัตร บิดาและมารดาของนายทักษิณและนางสาวยิ่งลักษณ์ ที่ปัจจุบันนี้นางสาวยิ่งลักษณ์เป็นนักโทษหนีคดีทุจริตโครงการรับจำนำข้าว ขณะเป็นนายกรัฐมนตรีและมีโทษจำคุก 5 ปี ประการที่ 3 อันเนื่องมาจากวันดิถีมหาสิทธิโชค ที่นับว่าเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของครอบครัวตระกูลชินวัตร หากจะบอกว่าเป็นความสำเร็จของคุณหญิงอ้อพจมานดามาพงศ์ที่เป็นอดีตภรรยาในทางนิตินัยของนายทักษิณชินวัตรและเป็นมารดาของนางสาวแพทองธารชินวัตรก็ไม่ผิดนัก ที่ว่าเป็นความสำคัญของคุณหญิงอ้อพจมานดามาพงศ์ก็เพราะนอกจากคุณหญิงพจมานจะมีอดีตสามีทางนิตินัยคือนายทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 23 ของประเทศไทยและมีอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรบุตรสาวเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 แล้ว คุณหญิงพจมานก็ยังมีน้องเขยของนายทักษิณชื่อนายสมชายวงศ์สวัสดิ์สามีนางเยาวภาวงศ์สวัสดิ์น้องสาวของนายทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 26 และมียิ่งลักษณ์ชินวัตรน้องสะใภ้ที่เป็นน้องสาวของนายทักษิณเป็นนายกคนที่ 28 อย่างไรก็ดีเมื่อวันมงคลอันเนื่องจากดิถีมหาสิทธิโชคของตระกูลชินวัตรผ่านไปแล้วสิ่งที่รออยู่ข้างหน้าบนเก้าอี้นายกรัฐมนตรีของแพทองธารชินวัตรซึ่งมีวันนี้เพราะพ่อให้มีเรื่องท้าทายให้ต้องพิสูจน์อีกมากมายหลายเรื่องอันเป็นปัญหาของประเทศที่จะต้องเร่งแก้ไขให้สำเร็จลุล่วงโดยเร็วปัญหาเฉพาะหน้าก็คือปัญหาเศรษฐกิจที่ถูกหมักหมมในช่วงเวลา1ปีที่ผ่านมาของรัฐบาลเพื่อไทยที่มีนายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีโดยไม่ทำอะไรนอกจากสาละวนอยู่กับโครงการดิจิทัลวอลเล็ตส่งผลให้เกิดปัญหาการลงทุนชะงักงันข้าวของแพงทั้งแผ่นดินประชาชนในกลุ่มเปราะบางและผู้มีอาชีพอิสระเงินทองฝืดเคืองนักลงทุนต่างชาติถอนการลงทุนโรงงานในหลายภาคส่วนต้องปิดกิจการอีกสารพัดปัญหาที่เกี่ยวข้องกับปากท้องและความเป็นอยู่ของประชาชนคำพูดอันสวยหรูที่เป็นวาทกรรมจากกระดาษที่มีคนยกร่างให้แพทองธารชินวัตรอ่านหลังจากเสร็จสิ้นพิธีรับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีที่อาคาร Voice Space ถนนวิภาวดีรังสิตซึ่งเป็นที่ทำการพรรคเพื่อไทยแห่งใหม่เมื่อวานนี้ว่าจะทำให้ทุกตารางนิ้วบนแผ่นดินไทยเป็นพื้นที่ให้คนไทยได้กล้าฝันกล้าสร้างสรรค์และกล้ากำหนดอนาคตของตัวเองนั้นฟังแล้วก็เป็นคำพูดที่เพ้อเพ้อลอยๆและอีกหนึ่งคำมั่นสัญญาของนายกรัฐมนตรีหญิงรุ่นที่ 3 ของตระกูลชินวัตรที่นอกจากอายุยังน้อยแล้วคนไทยส่วนใหญ่ยังมองว่าอ่อนด้อยประสบการณ์ที่จะต้องพิสูจน์กันต่อไปเธอกล่าวว่าดิฉันแพทองธารชินวัตรในฐานะนายกรัฐมนตรีจะรับผิดชอบหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศแห่งโอกาสเป็นประเทศแห่งความหวังเป็นประเทศแห่งความสุขของคนไทยทุกคนอย่างเท่าเทียมส่วนปัญหาเกี่ยวกับคดีทุจริตประพฤติมิชอบที่นายทักษิณชินวัตรบิดาและอาของเธอคือยิ่งลักษณ์ชินวัตรถูกศาลพิพากษาลงโทษจำคุกมาแล้วนั้นผู้สื่อข่าวถามว่าจะกลัวโดนคดีซ้ำเหมือนบิดาและอาหรือไม่ ซึ่งแพทองธารชินวัตรตอบว่าไม่มีใครอยากโดนเหมือนกับคุณอาและคุณพ่อ และคุณพ่อและคุณอาก็ไม่อยากให้เป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นดิฉันมีความตั้งใจที่จะได้ทำหน้าที่ที่ดิฉันได้รับมอบหมายให้ดีที่สุด ถูกต้องที่สุด เราจึงต้องมองไปที่เป้าหมาย ถ้ามานั่งกังวลทุกอย่าง เราก็คงไม่สามารถบรรลุเป้าหมายของเราได้ แพทองธารชินวัตรทิ้งท้ายแบบทิ้งหมัดเข้ามุมว่าจะทำให้ดีที่สุดเพื่อไม่ให้มีคดีค่ะคำว่าทำให้ดีที่สุดเพื่อไม่ให้มีคดีนั้น ก็ยังเป็นคำตอบของแพทองธารชินวัตรที่ได้กลายมาเป็นคำถามค้างคาใจของคนไทยจำนวนไม่น้อยว่า จะทำให้เนียนโดยที่จับมือใครดมไม่ได้หรืออย่างไร รุ่งเรืองปรีชากุล